ถ้าเกินระดับ สามพัน เนี่ยกรุงเทพ มีสิทธิ์ท่วม ใครบอกว่ากรุงเทพปลอดภัยผมไม่เชื่อแล้วตอนนี้นะเมื่อก่อนเคยเชื่อแต่พอเห็นปริมาณน้ำที่มากขนาดนี้และเห็นสัญญาณที่เชียงใหม่เนี่ยตอนปีห้าสี่เนี่ยท่วมที่เชียงใหม่ท่วมนิดเดียวกว่านี้นะแต่มันท่วมกรุงเทพค่อนข้างเยอะจำเป็นที่จะต้องส่ง เอส เอ็ม เอส ไปถึงประชาชนในชุมชนหรือพื้นที่เสี่ยงตอนนี้ทำหรือยัง สวัสดีครับพบกับรายการเคลียร์ปมในเพจ NewsClear ของ Post Today เช่นเคยนะครับและเรายังไม่พ้นวังวนของเรื่องน้ำท่วมนะน้ำท่วมจริงๆเนี่ยก็เป็นปัญหาไม่ใช่เฉพาะประเทศไทยแต่เป็นปัญหาทั่วโลกนะฮะซึ่งตอนนี้ทั้งพายุทั้งน้ำมาเพราะการเปลี่ยนแปลงของโลกที่เราไปรบกวนธรรมชาติทำให้ธรรมชาติลงโทษเราต้องบอกงั้นนะตอนนี้ประเทศไทยเนี่ยท่วมกันทั่วประเทศเลยและก็ยังไม่จบไม่สิ้นนะครับเราต้องระมัดระวังภาคเหนือนะครับต้องเรียกว่าเสียหายหนักนะตั้งแต่เชียงรายเชียงใหม่ ภาคตะวันออกนะครับ ภาคอีสานเนี่ยก็โดนนะฮะโดยเฉพาะหนองคายนครพนมและอื่นๆซึ่งตอนนี้ก็ดีขึ้นแล้วภาคตะวันออกก็มีทั้งนครนายกปราจีนบุรีก็โดนกันทั่วหน้าภาคใต้ แค่เริ่มต้น ผมบอกว่าภาคใต้แค่เริ่มต้นเพราะว่าอะไรรู้ไหมภาคใต้ฤดูมรสุมเขาจริงๆเนี่ยประมาณธันวามกราและน้ำจะท่วมหนักเอาช่วงนั้นซึ่งต้องรอติดตามนะครับแต่น้ำที่ท่วมภาคเหนือนะครับโดยเฉพาะเชียงใหม่นะครับจะเป็นรูทที่น่ากลัวที่สุดสำหรับคนภาคกลาง น้ำท่วมที่เชียงใหม่นะครับเมื่อยี่สิบหกกันยานะฮะก็เป็นการน้ำท่วมรอบแรกนะนั่นรอบแรกนะฮะพอมาตุลามีอีกรอบหนึ่งหนักกว่าเพราะจุดสูงสุดตอนเดือนตุลาคมเนี่ยมันพุ่งไปถึง ห้าจุดสามห้า นะฮะเมตร ในระดับน้ำ พี หนึ่ง ที่สะพานนวรัตน์ของแม่น้ำปิงซึ่งเกินจุดวิกฤตที่รับได้ที่สามเมตรกว่าๆแปลว่าน้ำมันล้นจนกระทั่งแผ่กว้างทำความเสียหายให้ในเชียงใหม่จนกระทั่งทุกวันนี้นะครับยังไม่สามารถเคลียร์ได้หมดแต่หลังจากนั้นเนี่ยมันก็จะล่องมาที่ลำพูนและจากลำพูนก็จะไปลำปางไป ตากแล้วก็จะกลายเป็นว่าจะมารวมกันที่นครสวรรค์ที่เขื่อนเจ้าพระยาซึ่งมาจากสายแม่น้ำสี่สายที่เราบอกนะครับคือแม่น้ำปิงนะที่บอกแล้วว่าไหลมาจากเชียงใหม่ลำพูนตากนะแล้วไปเขื่อนรวมกันที่เขื่อนภูมิพลหลังจากนั้นจะปล่อยมาแม่น้ำยมนะมีการไหลจากจังหวัดพะเยาแพร่สุโขทัยพิษณุโลกแม่น้ำวังก็จะไหลจากเขื่อนกิ่วลมลำปางไปที่กำแพงเพชรนะครับและก็แม่น้ำน่านก็มาจากอุตรดิตถ์แล้วก็เชื่อมลงมาที่เขื่อนนเรศวรและมาบรรจบกันทั้งหมดนะแม่น้ำสี่สายที่จังหวัดนครสวรรค์ในเขื่อนเจ้าพระยาและชัยนาทตรงนั้นนะ และตอนนี้มันมีการเตือนแล้วนะครับว่า สิบเอ็ด จังหวัดท้ายเขื่อนเจ้าพระยานะครับไม่ว่าจะเป็นชัยนาทสิงห์บุรีอ่างทองสุพรรณบุรีปทุมธานีนนทบุรีอุทัยธานีลพบุรีพระนครศรีอยุธยากรุงเทพมหานครและสมุทรปราการนะครับให้ระมัดระวังและเตรียมตัวถ้าหากมีน้ำเอ่อเอ่อล้นแล้วก็ท่วมถึงนะครับเพราะฉะนั้น ไม่ได้บอกว่ากรุงเทพปลอดภัยใครบอกว่ากรุงเทพปลอดภัยผมไม่เชื่อแล้วตอนนี้นะเมื่อก่อนเคยเชื่อแต่พอเห็นปริมาณน้ำที่มากขนาดนี้และเห็นสัญญาณที่เชียงใหม่เนี่ย เราเห็นนะสัญญาณเชียงใหม่ตอนปีห้าสี่เนี่ยท่วมที่เชียงใหม่ท่วมนิดเดียวกว่านี้นะแต่มันท่วมกรุงเทพค่อนข้างเยอะทีนี้สี่ระดับอันตรายที่ระบายน้ำในเขื่อนเจ้าพระยาที่เราต้องระวังนะครับเขาบอกว่าถ้าระบาย น้ำเนี่ยไม่เกินสองล้าน สองพัน ลูกล้านลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีเนี่ย มันจะเอ่อล้นในพื้นที่ลุ่มต่ำเช่นตำบล หัวเวียง ในจังหวัดอยุธยาถ้าเกิน สองพัน ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีแต่ไม่เกิน สองพันสองร้อย เนี่ยนอกจากหัวเวียงอยุธยาแล้วเนี่ยมันจะไปที่อ่างทองไปที่ชัยโยนะ ถ้าเกิน สองพันสองร้อย แต่ไม่เกิน สองพันสี่ร้อย นี่ครับน้ำมันจะท่วมไปที่ป่าโมกอ่างทองอีกอำเภอหนึ่งนะครับแต่ถ้าเกิน สองพันสี่ร้อย เนี่ยมันจะแผ่กว้างไปแล้วก็ต้องอพยพในพื้นที่ชัยนาทนะครับถ้าเกินระดับ สามพัน เนี่ยกรุงเทพ มีสิทธิ์ท่วมเพราะแม้ว่าในปีห้าสี่ผมอธิบายง่ายๆนะปีห้าสี่เนี่ย มีการระบายน้ำเกิน สองพันห้าร้อย ล้านลูกบาศก์เมตรเนี่ยกรุงเทพท่วม วันนี้เมื่อสิบสามปีที่แล้วท่วมเขาก็เลยสร้างระบบที่ป้องกันน้ำท่วมเพิ่มขึ้น แต่สามารถรองรับการระบายน้ำในเขื่อนเจ้าพระยาได้แค่ สามพัน ลูกบาศก์ล้านลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีเท่านั้นถ้าระบายเกินเนี่ยแปลว่ามีโอกาสนะครับที่จะ ท่วมในกรุงเทพสี่ขั้นตอนในการเตรียมตัวและรับมือเรื่องน้ำท่วมในภาคกลางรวมทั้งกรุงเทพมีอะไรอันที่หนึ่งคือเฝ้าระวังและติดตามสถานการณ์จากสภาพอากาศปริมาณฝนสะสมระดับน้ำในแม่น้ำลำคลองการระบายน้ำที่จากอ่างเก็บน้ำและติดตามจาก การหน่วยงานต่างๆที่เกี่ยวข้องที่จะรายงานอันที่สองเนี่ยวิเคราะห์และประเมินสถานการณ์หากมีความจำเป็นความเสี่ยงน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากดินถล่มหรือน้ำท่วมขังเนี่ยครับให้แจ้งเตือนทันทีและปฏิบัติตามแผนเผชิญเหตุเรื่องที่สามเนี่ยครับต้องแจ้งเตือนให้ ภาคเอกชนและประชาชนได้ระมัดระวังในช่องทางต่างๆเช่นหอเตือนภัยการกระจายข่าวสู่หมู่บ้านสื่อสื่อสารออนไลน์วิทยุชุมชนเสียงตามสายรณรงค์ประชาสัมพันธ์แต่เขาเรียกร้องกันมากว่ากระทรวงดีอีจำเป็นที่จะต้องส่ง เอส เอ็ม เอส ไปถึงประชาชนในชุมชนหรือพื้นที่เสี่ยงตอนนี้ทำหรือยังยังนะยังมีการเรียกร้องกันอยู่เพราะว่าเอาแต่ประกาศช่องทางเดียวไม่สื่อสารถึงคนก็มีปัญหาอันที่สี่คือประชาสัมพันธ์สร้างการรับรู้ในชุมชนให้ประชาชนติดตามสถานการณ์และก็การแจ้งเตือนภัยจากหน่วยราชการอย่างเคร่งครัดนะครับ ผมมีโอกาสไปที่ลาวเนี่ยเขาไปอย่างนี้นะที่ลาวเขามีระบบการแจ้งเตือนนี่ขนาดประเทศที่บอกว่าเราดูถูกเขาเราเหยียดเขาเนี่ยนะแต่เขาแจ้งเตือนกันถึงขนาดหมู่บ้านผู้ใหญ่บ้านกำนันลงไปเตือนเลยว่าต้องอพยพต่างๆเนี่ยเขาไปเตือนไม่รอที่จะแบบว่าประกาศฝ่ายเดียวและให้ชาวบ้านและซ้อมในการเตือนภัยนะประเทศไทยควรจะเอาอย่างลาวหรือมากกว่าลาวนะครับทีนี้ กรุงเทพมหานครล่ะครับจะเตรียมตัวอย่างไรหนึ่งก็มีการแจ้งระดับน้ำในแม่น้ำเจ้าพระยาที่สูงขึ้นเนื่องจากตอนช่วงน้ำทะเลหนุนและมักจะเป็นอย่างนี้ทุกปีนะครับว่า เวลาน้ำเหนือไหลมาเนี่ยน้ำทะเลจะหนุนสูงทำให้มันเอ่อล้นและท่วมเวลาท่วมแผ่กระจายเนี่ยมันเอาลงยากอันนี้ก็เป็นประเด็นหนึ่งนะครับที่ต้องที่ต้องติดตามและก็น่าเป็นห่วงทีเดียวช่วงประมาณวันที่ สิบสามถึงยี่สิบสาม ตุลาเนี่ยครับขอให้ประชาชนใน สิบ ชุมชน เจ็ดร้อยสามสิบเอ็ด ครัวเรือนใน เจ็ด เขตริมแม่น้ำเจ้าพระยายกที่ออกจากที่สูงนะตรวจสอบปลั๊กไฟและปฏิบัติตามขั้นตอนอย่างใกล้ชิด เจ็ด เขตที่จะต้องเผชิญเฝ้าระวังมีเขตอะไรบ้างนะครับเขตดุสิตนะเพราะใกล้แม่น้ำเจ้าพระยาเขตพระนครก็ใกล้นะครับเขตสัมพันธวงศ์เขตบางคอแหลมเขตยานาวาเขตบางกอกน้อยและเขตคลองสานซึ่งเขตเหล่านี้อยู่ใกล้กับแม่น้ำเจ้าพระยานะครับต้องรับมือให้ดีทีนี้เนี่ยจะไปดูนะครับที่ให้เห็นนะครับมวลน้ำจากเชียงใหม่จากภาคเหนือเวลามาบรรจบใน แม่น้ำเขื่อนเจ้าพระยาเนี่ยจะใช้เวลาประมาณ สามสิบถึงสี่สิบห้า วันนะครับมวลน้ำในการเดินทางแม้ว่า รัฐบาลเนี่ยนะครับในสมัยตั้งแต่ปี ห้าสี่ จะทำเรื่องของการทำทุ่งรับน้ำไม่ว่าบางระกำโมเดลและอื่นๆแล้วเนี่ยแต่น้ำที่มามากเนี่ยเราปีนี้ต้องยอมรับว่ามามากจริงๆเราไม่รู้จะเรียกว่าพื้นที่รับน้ำเนี่ยมันจะเพียงพอไหมอีกอันหนึ่งโครงการที่ผันน้ำเจ้าพระยานะครับไปสู่แม่น้ำท่าจีนนะครับมากขึ้นที่มีการลงทุนไป สองหมื่น กว่าล้านยังไม่เสร็จนะฮะลงทุนตั้งแต่รัฐบาลของพลเอกประยุทธ์เนี่ยยังไม่เสร็จรัฐบาลเศรษฐาทวีสินมาเติมเงินให้อีก สี่พัน กว่าล้านเราหวังว่าจะเสร็จแต่รู้สึกจะเสร็จไม่ทันในฤดูหน้าน้ำหลากปีนี้คงไปเสร็จทันเอาหน้าน้ำหลากปีหน้าก็ต้องตอนนี้ทุกคนต้อง alert นะครับต้อง alert รอไปโทษทางการอย่างเดียวไม่ได้เราก็ต้องมีวิธีการบริหารจัดการและเตรียมตัวเราให้ดีเอาเป็นว่าตอนนี้เพื่อความปลอดภัยใครอยู่เขตลุ่มแม่น้ำเจ้าพระยานะครับทางเส้นแม่น้ำเจ้าพระยาระยะห่างสักข้างละกิโลเนี่ย เตรียมตัวเก็บของขึ้นที่สูงแล้วท่านจะปลอดภัยและในเรื่องน้ำท่วมนะครับและก็การที่ประชาชนใน จังหวัดภาคเหนือรวมทั้งที่จะประสบภัยไม่ว่าจะเป็นภาคกลางหรือแม้กระทั่งภาคใต้ในอนาคตต่อไปหากเกิดขึ้นนะครับเนชั่นปันน้ำใจจะเข้าไปช่วยเหลือพวกท่านนะครับเรายังคงลงพื้นที่ขณะนี้เราไปทำโมเดลที่บ้านไม้ลุงขนที่เชียงรายนะฮะเพื่อที่จะคืนสภาพโรงเรียนและชุมชนที่บ้านไม้ลุงขนนะครับที่ประสบปัญหาอุทกภัยและดินโคลนเนี่ยเข้ามาเยอะนะครับเร็วๆนี้ ตอนนี้เนี่ยเราทำอยู่แล้วได้รับความร่วมมือจากทุกภาคส่วนนะครับเข้าไปเคลียร์พื้นที่และก็ต้องขอบคุณนะครับที่คนที่มีจิตศรัทธาร่วมทำบุญร่วมกับเรานะ มาช่วยกันทั้งบริจาคเป็นเงินสิ่งของทุกบาททุกสตางค์และสิ่งของที่ท่านบริจาคเนี่ยจะนำไปสู่ผู้ประสบภัยแม้ว่าจะไม่ได้ทั้งหมดเนื่องจากว่าผู้ประสบภัยเป็นวงกว้างแต่ทุกอันเราจะพยายามไปคนที่เดือดร้อนมากที่สุดนะฮะรวมทั้งท่านสามารถที่ชุมชนไหนที่เดือดร้อนสามารถเขียนขอเข้ามาที่มูลนิธิเนชั่นได้เลยนะครับเราก็จะพยายามที่จะกระจายและร่วมมือกับทุกภาคส่วนนะครับเพื่อให้เรารอดไปด้วยกันนี่คือเคลียร์ปมสัปดาห์นี้สวัสดีครับ